ช่วงโลกสีสันวันนี้นะคะ จะพาไปดูขนมบ๊ะจ่างรสชาติใหม่ที่ผสานกลิ่นอายของมณฑลยูนนานไว้อย่างลงตัว นั่นก็คือบ๊ะจ่างกลิ่นกาแฟ จะหอมหวนน่ารับประทานขนาดไหนไปชมกันค่ะ ทุกวันที่ 5 เดือน 5 ตามปฏิทินจันทรคติของจีนจัดเป็นวันเทศกาลตวนอู่ หรือเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างหนึ่งในสี่เทศกาลสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของจีน ควบคู่กับเทศกาลตรุษจีน เชงเม้ง และเทศกาลไหว้พระจันทร์ โดยในปี 2552 เทศกาลไหว้บ๊ะจ่างได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติจากองค์การยูเนสโก ขนมบ๊ะจ่างมีหลากหลายรสชาติ ตั้งแต่รสดั้งเดิมไปจนถึงรสชาติใหม่ๆ อย่างบ๊ะจ่างกลิ่นกาแฟ ที่ผสานกลิ่นอายของยูนนานไว้อย่างลงตัว ซึ่งเมืองผูเอ๋อมณฑลยูนนาน เป็นแหล่งปลูกกาแฟหลักของจีน ที่นี่กาแฟเป็นวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึก และการผสมผสานระหว่างกาแฟและบ๊ะจ่างไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความบังเอิญ เมื่อปีที่แล้วเมืองผูเอ๋อได้ทดลองนำบ๊ะจ่างกาแฟ และได้รับเสียงตอบรับอย่างดี ปีนี้ค่ะจึงมีการพัฒนาและปรับสูตรให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ขั้นตอนการทำบ๊ะจ่างกาแฟเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบ ได้แก่ใบไผ่ ข้าวเหนียว กาแฟบด หมูสามชั้น ถั่วลิสง และลูกหม่อนแห้ง จากนั้นจะนำข้าวเหนียวแช่น้ำจนนุ่ม โรยกาแฟบดลงไปให้ทั่ว แล้วคลุกเคล้ากับลูกหม่อนให้เข้ากัน จากนั้นนำใบไผ่แช่น้ำให้นิ่ม ลวกน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ และทำให้ใบมีความยืดหยุ่น แล้วพับเป็นรูปกรวย ใส่ข้าวเหนียว ถั่วลิสง หมูสามชั้น และลูกหม่อนลงไป มัดให้แน่นด้วยเชือกฝ้าย ก็จะได้บ๊ะจ่างกาแฟพร้อมต้ม บ๊ะจ่างกาแฟที่ต้มสุกแล้วค่ะ จะส่งกลิ่นหอมของกาแฟลอยฟุ้ง คลุกเคล้ากับความหอมหวานของลูกหม่อน ความนุ่มของข้าวเหนียว ความหอมของใบไผ่และรสละมุนของกาแฟ ผสมผสานกันกลายเป็นรสชาติใหม่ที่แปลกแต่ลงตัว ทุกคำคือประสบการณ์ใหม่ของรสชาติที่ยากจะลืมเลือนค่ะ